เฮ้ยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำการ รีวิวดาบโยรุนะฮะ ก็เป็นสีขาวดำสวยๆเท่ๆอย่างนี้เอง ซึ่งวิธีการได้ก็คือนะฮะ อ10 ชั่วโมงแล้วกันนะ นี่มาดู skill แรกก่อนเลย monster มันก็ตามไปเนาะ นี่ครับเป็นสีดำดำดำขาว ซึ่งมันเหมาะกับชุดตัวละครผมมากๆเลย ต่อไป skill X นะครับ skill แรกอย่างนี้แหละ ไป skill X นะครับ โอเค นี่เรากดค้างมันเป็นแบบ วงกลมพุ่งเข้าตัวไม่ใช่วงกลมพุ่งเข้าตัวสิ เป็นเหมือนอันนั้นน่ะ ปกติมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมล่ะ ส่วนโยรุ ส่วน skill X นะครับ ก็ จะตามทั้งอันเลย จากสีเขียว ผมส่วนหนึ่งอะที่ชอบ มันสีดำมันเท่ไง อีกทีหนึ่งสิ ต่อไป skill X เนี่ย อีกทีหนึ่ง มันดำปีเลยอะ <laughs> มันดำมากเลย <laughs> แต่ก็เท่นะ โอเค เอ๊ะ ขอเก็บหน่อย ผมว่าจะไปหาคน PVP หน่อย ดูที่จะมีไหม เท่จุง เมื่อเท่าไหร่กันเนี่ย เมื่อ2,000ตอนนี้เขาไม่ออกเซิร์ฟอะ11เป้า11ไหม โอเคเขาไม่นะฮะ ที่โคลอเซียม ที่โคลอเซียม PVP ไหมฮะ ที่อยาก PVP เพราะอะไร วันนี้ เอาไปรีวิวด้วย แต่ไม่มีคน PVP เลย ไอ้นี่พอ โอเค มันไม่ค่อยมีคนนะฮะ ผมก็เลย ก็จะปิดคลิปแล้วแหละนะ เดี๋ยวผมหาที่ปิดคลิปดีๆก่อน ตรงไหนดี ลาฟ้าเกิดปะวะ ผมไม่รู้ตรงฟ้าเกิดหรือเปล่า ไม่เกิด เย่วะ ผมจะขึ้นไปข้างบนละ ลงมาข้างล่าง เซิร์ฟนี้เขาไม่ PVP กันนะ เขารักการฟาร์ม ดูลายสิ ผมว่าคนชอบแบบ dark dark จะชอบสิ่งนี้ ชอบเลยแหละ เก็บกองก่อนงก ไปลงไป เออได้เกิดความมันมีฉายา Slayer of God อันนี้ไม่ใช่ นี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณ100เท่าไหร่นะ123ป่าวะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดอันนี้ไม่ใช่ นี่123 Slayer of God Unlock the อะไรสักอย่าง ใส่ไปแล้วมันก็จะเขียนเป็นสีดำ ซึ่งเป็นอะไรที่เท่มาก เท่นะ มันเท่ โอเค ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะ ปิดข้างล่างเลยแล้วกันนะ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้แล้วกันนะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วย กดติดตามด้วยนะ ช่องผมก็จะเติบโต โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ